บทที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ iang Chen ไปที่บ้านของเอเก้ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์ไร้ขอบเขตและสวรรค์ไร้ขอบเขตเรียนรู้เบาะแสบางอย่างเกี่ยวกับจิงกองจากบ้านของเอเก้และเรียนรู้ว่าจิงกอง ได้เข้าสู่เขตต้องห้ามแห่งโชคชะตาคำพูดของตระกูลเอเก้ไม่สามารถเชื่อถือได้ อย่างไรก็ตาม iang Chen เชื่อว่าจิงกองอยู่ในเขตต้องห้ามแห่งโชคชะตาจริงๆตราบใดที่เขาอยู่ในเขตต้องห้ามแห่งโชคชะตา เขาก็จะพบมันได้ตระกูลเอเก้ยังได้พูดคุยสั้นๆเกี่ยวกับอันตรายบางอย่างในเขตต้องห้ามแห่งโชคชะตา iang Chen ยังได้เรียนรู้ว่าผู้ที่เหนือกว่าเก้าชั้นของอธิปไตยเรียกว่าลัทธิเต๋าสุดโต่ง เขาออกจากบ้านของเอเก้เขาไม่ได้วางแผนที่จะไปยังเขตต้องห้ามแห่งโชคชะตาทันทีเพราะเขตต้องห้ามแห่งโชคชะตานั้นอันตรายมากและเกี่ยวข้องกับลัทธิเต๋าสุดโต่ง เขาวางแผนที่จะกลับไปที่ยมโลกของสถานที่สิบก่อนและถามทางสกวนเกี่ยวกับสถานการณ์ทางสกวนยังเป็นราชาระดับแปดและควบคุมโลกใต้พิภพแม้ว่าเธอจะไม่เคยไปในเขตต้องห้ามแห่งโชคชะตา แต่เธอก็อาจจะเคยได้ยินเรื่องนี้มิงดี้ภูเขาอยู่หมิง iang Chen ปรากฏตัวที่นอกภูเขามีแนวป้องกันภูเขาอยู่ที่นี่แต่ iang Chen ไม่ได้บังคับทันทีที่เขาปรากฏตัวนอกประตูภูเขาทางสกวน ก็ปรากฏตัวเธอสวมชุดยาวสีดำเธอดูมีเสน่ห์มากใบหน้าที่สวยงามของเธอเต็มไปด้วยความสุขเธอเดินอย่างรวดเร็วและปรากฏตัวต่อหน้า iang Chen เป็นอย่างไรบ้าง คุณพบ Jinghong หรือไม่ใช่ iang Chen นบยักหน้าเบาๆและพูดว่าฉันค้นหาสิบแห่งแต่ไม่มีร่องรอยของ Jinghong ในที่สุดฉันก็ไปที่อู่เหลียงเทียนซึ่งฉันพบ Jinghong ออร่าของหงฉันพบออร่าของจิงกองในบ้านของเอเก้ ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไร้ขอบเขตฉันไปที่บ้านของเอเก้และถามเกี่ยวกับเรื่องของจิงกอง ครอบครัวของเอเก้ก็พูดบางอย่างเกี่ยวกับจิงกอง iang Chen อธิบายเรื่องนี้อย่างง่ายๆหลังจากพูดอีกครั้ง เขตต้องห้ามเมื่อได้ยินสิ่งนี้ทางสกวนอุทาน iang Chen ชำเลืองมองเธอพิจารณาจากการเปลี่ยนแปลงในสีหน้าของเธอเธอรู้เขตชะตาต้องห้ามเขาถาม เขตชะตาต้องห้ามของการดำรงอยู่แบบไหนทางสกวนอธิบายว่า ในโลกมืดมันไม่ง่ายเลยที่จะเรียกทุกสิ่งว่าพื้นที่หวงห้าม พื้นที่หวงห้ามล้วนเกี่ยวข้องกับตำนานโบราณ ตำนานโบราณ iang Chen ผงะเล็กน้อยทางสกวนพยักหน้าและพูดว่า ลืมตำนานของเต๋าสุดโต่ง iang Chen ได้ยินเต๋าสุดโต่งอีกครั้ง และเขาถามอีกครั้ง ฉันยังได้ยินครอบครัวเอเก้พูดถึงเต๋าสุดโต่งและเต๋าสุดโต่งก็คือการดำรงอยู่ที่เหนือกว่าราชันเก้าชั้น มีการดำรงอยู่เหนือราชันเก้าชั้นจริงหรือ ราชันเก้าชั้นเทียบเท่ากับเทพปรมาจารย์แห่งจักรวาลเก้าชั้น ในดินแดนนี้ในสิบสองจักรวาลภายนอกมีเทพเจ้าเพียงองค์เดียวถือกำเนิดขึ้น นั่นคือพระเจ้าแห่งหมื่นบรรพบุรุษ และเทพเจ้าบรรพบุรุษที่อยู่นอกจักรวาลทั้งเก้า ซึ่งไม่มีอยู่ในสิบสองจักรวาลภายนอก จักรวาลทั้งสิบสองนั้นกว้างใหญ่มาก และมีเทพเจ้าบรรพบุรุษเพียงองค์เดียวของจักรวาลเก้าชั้น นับประสาอะไรกับบุคคลที่สุดโต่งทางซากวนใส่หัวและพูดว่า ฉันไม่รู้เรื่องนี้ฉันอยู่ในโลกมืดมานานแล้วและฉันเคยได้ยินตำนานของลัทธิเต๋าสุดโต่งแต่มันก็เป็นตำนานและมีไม่มีพื้นฐาน ไม่ว่าจะมีอยู่หรือไม่ก็ไม่รู้ ถ้าอย่างนั้นบอกฉันเกี่ยวกับ Forbidden Zone of Destiny คุณรู้เกี่ยวกับ Forbidden Zone of Destiny มากแค่ไหน ทางซากวนพยักหน้าและพูดว่า Forbidden Zone of Destiny ตั้งอยู่ที่ทางแยกของ ดับเบิลยู เลียงเชียนและซันซิงเชียน ฉันไม่สามารถสอบถามเกี่ยวกับยุคสมัยใดๆได้ และฉันไม่รู้ว่าเขตชะตาต้องห้ามเป็นอย่างไร เพราะเขตต้องห้ามเป็นข้อห้ามและแม้แต่ราชาก็ยังไม่กล้าก้าวเข้าไปอย่างง่ายดาย นับประสาอะไรกับคนที่แข็งแกร่งระดับเทพเจ้าบรรพบุรุษ ฉันเคยได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับ Forbidden Zone of Destiny ด้วยมีข่าวลือว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่คนสุดโต่งตกลงไป และ นอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่าคนสุดโต่งคนนี้อาศัยอยู่อย่างสันโดษที่นี่ ทางซากวนแบ่งปันความเข้าใจของเขาสิ่งที่เธอพูดคล้ายกับสิ่งที่ตระกูลเอเก้พูดพูดได้คำเดียวก็คือเขตหวงห้ามนั้นน่ากลัวอย่างยิ่ง สถานที่ที่แม้แต่กษัตริย์ที่ทรงอำนาจยังไม่กล้าก้าวเข้าไปง่ายๆฉันวางแผนที่จะไปยังเขตต้องห้ามแห่งโชคชะตาในอนาคตอันใกล้นี้ iang Chen กล่าวเมื่อได้ยินเช่นนี้ทางซากวนก็โน้มน้าวทันที Iang Chen อย่าทำอะไรบุ่มบ่ามคุณยังใหม่ต่อโลกมืดและคุณไม่เข้าใจความน่ากลัวของเขตหวงห้ามฉันจะบอกคุณเรื่องนี้ในประวัติศาสตร์ของโลกมืดมีสิ่งมีชีวิตที่เข้าไปในเขตหวงห้าม ปนเปื้อนด้วยพลังของเขตหวงห้ามมันน่าสะพรึงกลัวแข็งแกร่งมากจนโลกมืดกลับหัวกลับหางและความวุ่นวายครั้งใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับตุนยีดูเหมือนจะเป็นเกี่ยวข้องกับเขตหวงห้ามแห่งหนึ่งโอ้ นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ยเกิดอะไรขึ้น Iang Chen ถามทางซะกวนส่ายหัวและพูดว่า มีคนไม่มากที่รู้เรื่องข้อห้ามนี้ในโลกมืด ฉันเคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องนี้เท่านั้น ฉันไม่รู้รายละเอียด ฉันต้องรู้รายละเอียดหลังจากโมเซียวกลับมา พูดของโมเซียว Iang Chen ความสนใจมาถึงที่นี่ ม่อเซียวผู้นี้มีชีวิตแบบไหน ถังซู่ซวนอธิบาย ฉันไม่รู้รายละเอียด ฉันรู้แค่ว่าม่อเซี่ยวมาจากตระกูลที่มีอำนาจมากอยู่แล้ว ฉันได้เรียนรู้เรื่องราวภายในบางอย่างแล้ว การแสดงออกของทางสกวนก็จริงจังเช่นกัน แม้ว่าการกระจายอำนาจของเก้าสวรรค์และสิบโลกจะชัดเจนมาก และฉันรู้จักเกือบทุกคนที่ควบคุมเก้าสวรรค์และสิบแผ่นดิน แต่สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงพลังบนพื้นผิว มีกองกำลังที่ไม่รู้จักในโลกมืดและ กองกำลังเหล่านี้บางส่วนอยู่ในเขตหวงห้าม พูดสั้นๆก็คือระวังตัวในโลกมืดและอย่าทำอะไรโดยประมาท Iang Chen ไม่พูดอะไรมากเขายังสนใจในโลกแห่งความมืด เขาต้องการที่จะเห็นว่ามีผู้ที่ทรงพลังกี่คนที่ซ่อนอยู่ในส่วนที่ลึกที่สุดของโลกแห่งความมืดนี้ และมีคนสุดโต่งหรือไม่ดุนยี่เคยต่อสู้กับราชาระดับเก้ากว่าสามร้อยคน ดังนั้นอาณาจักรของเธอต้องเหนือกว่าราชาระดับเก้า และเธอเป็นคนสุดโต่งนอกจากตุนยี่แล้วมีคนสุดโต่งคนไหนในโลกมืดอีกไหม Iang Chen สนใจสิ่งเหล่านี้มากเขาปรารถนาที่จะแข็งแกร่งอีกครั้ง แข็งแกร่งพอที่จะต่อสู้กับสุดขั้วได้ โม่เซียวยังไม่กลับมา Iang Chen ยังไม่รู้ว่าเขาพบข้อมูลใดๆในหนังสือโบราณของครอบครัวหรือไม่ จากนั้นเขาจะอาศัยอยู่ที่ภูเขายูหมิงเป็นการชั่วคราว เพื่อรอการกลับมาของโม่เสี่ยวเขาเริ่มฝึกฝนและทำความเข้าใจในยูเอมมิ่งเมาน์เทนเขากำลังเข้าใจความแตกต่างระหว่างโลกมืดและจักรวาลภายนอก และสิ่งที่พวกเขามีเหมือนกันความเข้าใจนี้มีอายุ สามพัน ปี สามพัน ปีต่อมาภูเขายูหมิงภูเขาแห่งจิตวิญญาณในป่าไผ่ iang Chen นั่งไขว่ห้างและเขาก็เปล่งออร่าอันทรงพลังออกมาทันใดนั้น ร่างหนึ่งก็ปรากฏขึ้น iang Chen มันไม่ดีมีบางอย่างเกิดขึ้น ทางซากวนรีบพูดทันทีที่เขาปรากฏตัว iang Chen หยุดฝึกซ้อมยืนขึ้นและถามว่า เกิดอะไรขึ้น มีบางอย่างเกิดขึ้นหรือไม่ ทางซากวนดูจริงจังและพูดว่า โมเซียวเพิ่งส่งข่าวว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นกับครอบครัวของเขา iang Chen เชนถาม เกิดอะไรขึ้น ทางซากวนพูดว่า ฉันไม่รู้จักโมเซียวมาก่อนฉันไม่รู้ว่าเขามาจากไหนและเขามาจากครอบครัวไหนเมื่อกี้ฉันได้รับข้อความจากเขา ตอนนั้นเองที่ฉัน รู้ว่าเขามาจากคุกไก่ซึ่งเป็นหนึ่งในเก้าสวรรค์และครอบครัวที่เขาเคยอยู่นั้นเคยเป็นตระกูลชั้นนำของคุกไก่แต่เนื่องจากความวุ่นวายครั้งใหญ่ครอบครัวของเขาจึงกลายเป็นคนต่ำต้อยและในที่สุดก็ถูกมองเห็นอย่างช้าๆถูกลืม เขาส่งข่าวว่าเขาค้นหาเงื่อนงำของความวุ่นวายครั้งใหญ่ในหนังสือโบราณของครอบครัว พบบันทึกที่บรรพบุรุษครอบครัวทิ้งไว้ และได้รับเบาะแสบางอย่าง แต่นี่ก็ดึงดูดกองกำลังลึกลับ ครอบครัวของเขาเกือบจะถูกทำลายแล้ว เขาพยายามอย่างเต็มที่ที่จะแยกตัวออกจากการล้อม และตอนนี้เขากำลังถูกตามล่าและต้องการความช่วยเหลือจากเรา การแสดงออกของทางซากวนนั้นจริงจัง เธอรู้ถึงความแข็งแกร่งของม่อเซี่ยว เขาคือจักรพรรดิแปดเท่าภายในเก้าวันกับสิบดินแดนมีม่อเซี่ยวไม่มากนักที่สามารถต่อสู้และหลบหนีจากอาการบาดเจ็บสาหัสได้ iang Chen ก็ผงะเช่นกัน เมื่อม่อเซี่ยวกลับไปหาครอบครัวเพื่อสอบถาม หลังจากที่เขาได้เบาะแสเขาถูกฆ่าตาย ยิ่งกว่านั้นความแข็งแกร่งของโมเซี่ยวนั้นน่ากลัวหากเขาสามารถทำร้ายเขาและบังคับให้เขาหนีเอาชีวิตรอด บทที่ หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยสี่สิบห้า หลังจากฟังคำพูดของทางสกวน iang Chen มีสัญชาตญาณที่แข็งแกร่งว่าการสมรู้ร่วมคิดที่ไม่รู้จักได้เปิดเผยอย่างเงียบๆหรืออีกในหนึ่งมีมือที่มองไม่เห็นควบคุมทั้งหมดนี้มาตลอด มีพลังลึกลับในความมืดอยู่เสมอและดันอีเป็นศัตรูของพลังลึกลับนี้ในระดับของเขาสัญชาตญาณของเขาแม่นยำมากและไม่มีอะไรผิดปกติอย่างแน่นอนเขารู้สึกว่าเขาใกล้ความจริงแล้วเหลือแต่ผ้าคลุม เปิดม่านนี้ออกแล้วคุณจะเข้าใจทั้งหมดนี้ม่อเซี่ยวอยู่ที่ไหน iang Chen ถามทางสกวนพูดว่าเมื่อข่าวมาถึงตอนนี้เขาเกือบจะหนีออกจากคุกแล้วฉันไม่รู้ว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนฉันพยายามติดต่อเขาแต่ก็ทำไม่ได้ยังไม่สายเกินไปไปกันเถอะไป iang Chen ไม่ลังเลเลยทั้งสองออกจากยูเอมมิ่ง เมาเทนทันทีและรีบไปที่เฮนพริซันเฮฟเว่น เปลี่ยนนรกที่ไหนสักแห่งรอยแตกปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าที่นี่และร่างสองร่างชายและหญิงปรากฏขึ้นอย่างเงียบๆนี่คือเทือกเขาดึกดำบรรพ์ต้นไม้เก่าแก่ในเทือกเขาพันกันปกคลุมเมฆและบังแดด เต็มไปด้วยบรรยากาศโบราณสถานที่อยู่ในสภาพที่ยุ่งเหยิงเห็นได้ชัดว่าหลังจากการสู้รบที่ดุเดือดนี่คือ iang Chen และทางสกวนที่รีบเข้ามาทางสกวนมองลงไปและพูดว่า เมื่อโมเซียวส่งข่าวมันควรจะอยู่ที่นี่และยังมีร่องรอยของลมหายใจของเขาอยู่ที่นี่ แต่ตอนนี้ลมหายใจของเขาหายไปมันควรจะซ่อนไว้สีหน้าของเธอดูมีเกียรติมากขึ้นเรื่อยๆโม่เสี่ยว ฉันเข้าใจว่าพละกำลังของเขาแข็งแกร่งมากการที่สามารถผลักดันเขามาถึงจุดนี้ได้แสดงว่าศัตรูที่เขาพบนั้นแข็งแกร่งมากจริงๆหรืออาจจะเป็นการปรากฏตัวของนักพรตเต๋าในตำนานหากเป็นกรณีนี้จริงๆแล้วเหตุการณ์นี้ในตอนนั้นก็น่ากลัวเกินไปมันยังห่างไกลจากสิ่งที่เราสามารถแก้ไขได้ด้วยพลังปัจจุบันของเรา iang Chen กวาดตามองไปรอบๆโดยคิดจากลมหายใจที่ม่อเซี่ยวทิ้งไว้ มันสามารถตัดสินได้ว่าเขาหนีไปไหนจนถึงตอนนี้เมื่อสัมผัสได้เขาจึงพูดว่า อย่าเพิ่งพูดถึงเรื่องนี้ไปหาม่อเซี่ยวก่อนแล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้นเขายังสัมผัสได้ถึงลมหายใจของม่อเซี่ยวในบริเวณนี้เขาโบกมืออย่างลวกลวกคว้าร่องรอยของลมหายใจด้วยการบังคับ ลมหายใจนี้ถูกทิ้งไว้โดยโมเซียวเขาใช้ร่องรอยของลมหายใจนี้พยายามที่จะใช้ร่องรอยของลมหายใจนี้เพื่อคำนวณว่าตอนนี้โมเซียวอยู่ที่ไหนแต่ทันทีที่แผนที่หักมุมปรากฏขึ้น มันก็แตกสลายในทันทีและถูกทำลายด้วยพลังเวทมนต์ เมื่อเห็นรายละเอียดของแผนที่การหักการแสดงออกของ iang Chen นั้นเคร่งขรึมผิดปกติ ดูเหมือนว่าสิ่งที่คุณพูดจะถูกคู่ต่อสู้ของโมเซียว น่ากลัวเกินไปฉันไม่สามารถรู้ที่อยู่ปัจจุบันของเขาได้อีกต่อไป iang Chen กล่าว โบกมือของเขาอย่างสบายๆและพลังแห่งกาลเวลาอันทรงพลังก็ปรากฏขึ้น เขาควบคุมไทม์ดาวแม้ว่าจะมีการกล่าวว่าไทม์ดาว จะถูกระงับในโลกมืดแต่ก็ยังสามารถมีบทบาทบางอย่างได้ พลังแห่งเวลาแผ่ซ่านไปทั่วบริเวณนี้ และเวลาในพื้นที่นี้ก็ถดถอยอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามในขณะนี้พลังเวทมนต์ปรากฏขึ้น ทำลายเต๋าที่ iang Chen ใช้และเวลากลับมายังปัจจุบันในทันทีทันใด iang Chen ก็ถูกฟันเฟืองเช่นกัน และร่างกายของเขาก็ไม่ได้ที่จะถอยหลังไปสองสามเก้า มีอะไรผิดปกติทางสากวน เข้าไปปกป้องเขาทันที iang Chen ยอมแพ้เล็กน้อยและพูดว่า ไม่มีอะไรมันแค่มีพลังเหลือมากเกินไปที่นี่ และพลังนี้ได้ส่งผลกระทบต่อเวลาที่นี่แล้ว ฉันไม่สามารถใช้เวลาย้อนกลับไปเวลาที่ม่อเซี่ยวปรากฏตัวรีบกลับไปยังเวลาที่ม่อเซี่ยวปรากฏตัว ในเวลานั้นพลังลึกลับได้ทำลายทางของฉัน แล้วเราควรทำอย่างไร ทางซากวนมองไปที่ iang Chen ตอนนี้เธอทำอะไรไม่ถูกแม้ว่าเธอจะเป็นราชันระดับแปด แต่เธอก็บ่มเพาะวิถีแห่งความมืดและเธอฝึกฝนจนเป็นราชาระดับแปดด้วยการดูดซับสสารมืดเธอแทบจะไม่เข้าใจวิถีทางต่างๆของโลกภายนอกไม่ต้องกังวล iang Chen ยอมแพ้เล็กน้อย ตราบใดที่ม่อเซี่ยวปรากฏตัวที่นี่ ฉันจะสามารถติดตามที่อยู่ของเขาได้อย่างแน่นอน ฉันอยากเห็นว่าชายที่แข็งแกร่งประเภทไหนปรากฏตัวที่นี่ แค่ลมหายใจที่ทิ้งไว้ก็สามารถขัดขวางเส้นทางของฉันได้ iang Chen ใบหน้าเริ่มหม่นหมองทันทีหลังจากนั้นเขาใช้พลังของเคออสดาวของเขา ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์หมุนกลับ เวลาหมุนกลับทำลายมันให้ฉันด้วย เขาตะโกนเสียงดังพลังของเคออสดาวแสดงออกมา และทันทีที่พลังนี้ปรากฏขึ้นพื้นที่ในบริเวณนี้กลายเป็นภาพลวงตาและบิดเบี้ยว และดาวแห่งสวรรค์อันมืดมนที่นี่ก็ปรากฏขึ้นอย่างไร้ระเบียบเช่นกัน ในขณะนี้พลังอันทรงพลังได้บังคับให้เวลาเข้าแทรกแซง และเวลาที่นี่ยังคงเดินถอยหลังหรืออีกนัยหนึ่ง iang Chen พาทังซะกวนผ่านช่วงเวลาที่จำกัดผ่านแม่น้ำแห่งกาลเวลาอันยาวนานในโลกมืดและกลับสู่อดีต iang Chen นำทังซะกวนไปยังช่วงเวลาที่โม เซี่ยวปรากฏตัวโทรออก ความว่างเปล่าตรงหน้าเขาแยกออกและร่างหนึ่งตกลงมาจากความว่างเปล่าอย่างรวดเร็ว เขาล้มลงบนเทือกเขาและเทือกเขาก็ถูกบเด็กขยี้จนเป็นความว่างเปล่า นี่คือม่อเซี่ยวในขณะนี้โมเซี่ยวดูไม่เหมือนจักรพรรดิ ยายเลยผมของเขาหลวมร่างกายของเขาเต็มไปด้วยเลือดและลมหายใจของเขาอ่อนแอมากเห็นได้ชัดว่าเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสทันทีที่โมเซียวปรากฏตัวสิ่งมีชีวิตที่ไม่รู้จักก็ปรากฏขึ้นในพื้นที่นี้ เงาของสิ่งมีชีวิตเหล่านี้เป็นภาพลวงตาและไม่จริงและเงาเหล่านี้ไม่ใช่